ก็ทานบุญผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดจดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับ ศูนย์กลาง ดวงธรรมปฐมเริ่มแรกนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพาน ธรรมใหญ่ ณ ตำแหน่งศูนย์กลางเป็น ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมด ให้ เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆ บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิต เป็นยังอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิต ที่เป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้างของทุกท่อฐานบุญ สร้างขึ้นจาก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมธาตุละเอียด หยาบ ประกอบกันขึ้น เป็นท่อฐานบุญ ทั้งแบบ มีวิญญาณธาตุ และแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เกิดเป็นจักรวาล ที่มี ธาตุ ความละเอียดแตกต่างกัน ในแต่ละจักรวาล มีองค์ประกอบของท่อฐานบุญ ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ เชื่อมโยงเป็นเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานบุญที่อยู่ในทุก จักรวาล ในนิพพาน ทำบุญบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เส้นทางสายกลาง ของท่อทานบุญทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นเส้นทางให้ ทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วนที่มาจาก อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศ เดินทาง ไปตามเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานบุญ เดินทาง ระหว่างท่อทานบุญ ในแต่ละจักรวาล แต่ละท่อทานบุญในแต่ละจักรวาล ยังมีเส้นทางของ ท่อทานบุญให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียน เพื่อสร้าง ทุกโครงสร้างของท่อทานบุญ อยู่ทุก อนุเวลา โครงสร้างเพื่อเข้าถึง ธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เป็น ธรรมที่มาจากศูนย์กลางนิพพานของกิเลส ศูนย์กลางนิพพานของอัพยากตาธรรมา เมื่อเข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะถูกพัฒนา ปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักร และพลังงาน ให้เกิดขึ้นใหม่ เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆที่ได้จาก ธรรมใหม่ๆที่มาจาก ศูนย์กลางนิพพานของกิเลส นิพพานของอัพยากตาธรรมา หน่วยใหม่ๆ ทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้น รวมเป็นกระแส เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง รวมศูนย์ณ ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ หรือศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ ของนิพพานธรรมบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น แหล่งรวม ทำบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในส่วนต่างๆเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ จากผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทุกหน่วย ที่มีใน นิพพานธรรมบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ต้นแบบของหน่วยปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทาง อยู่ในเส้นทางสายกลางของ แต่ละท่อทานบุญ และเส้นทาง ที่แต่ละท่อทานบุญ เชื่อมโยงกันในแต่ละ ท่อทานบุญที่อยู่ในทุกจักรวาล แต่ละท่อทานบุญ จึงสามารถ อยู่ได้ ด้วยตัวเอง เพราะ แต่ละท่อทานบุญ มีเส้นทางสายกลาง มีเส้นทางเชื่อมโยงกับ ท่อทานบุญทั้งหมด ที่เป็นเส้นทาง ให้กระแสบารมี 30 ทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน สร้าง ทุกท่อทานบุญ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้สุขเจริญสำเร็จ ชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ท่อทานบุญ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางธรรม โลภโกรธหลง ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้อทอนไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เป็นธรรม ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จ ของชีวิต เป็นธรรม สร้างอุปสรรค สร้างวิกฤต ให้กับนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญจึงดำรงอยู่ได้ ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถที่จะ สอนตัวเองได้ สอน แนะนำประคับประคองท่อทานบุญอื่นๆได้ แต่ละท่อทานบุญ จึงตรวจตรา ท่อทานบุญของตัวเอง ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำโลภโกรธหลง นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงปฐมเริ่มแรก ธรรม นิพพานธรรมที่ใหญ่ กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำงาน ทำอาชีพ ทำหน้าที่ทุกอนุเวลา ดึงดูดบ่อเกิด อยู่ตลอด ดำรงรักษา หน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และหน่วยใหม่ๆ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องได้ต้นแบบ จากหน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานบุญอยู่ในสภาวะปกติ ทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพ เพื่อรักษา ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ดำรงอยู่ มีตัวตน ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่อทานบุญ มีหน้าที่เหมือนกันทั้งหมด หน้าที่ คือ งานคืออาชีพ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ เป็นการรักษา หน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้มีตัวตน ไม่เสื่อมสลาย มั่นคง ยั่งยืน สุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด ทำงานอย่างสมบูรณ์ นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล เป็น ขั้นตอนการทำงาน ทำ หน้าที่ทำอาชีพ ที่ ควบคุมบังคับ สั่งการ ทั้งหมดของชีวิตนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ทุกอนุเวลา เป็นการทำงาน ทำหน้าที่ ทำอาชีพ ที่ ทำ ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง ไม่ต้องการ ให้ทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานทำ หน้าที่ทำอาชีพ นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำให้ ธรรมทั้งหมด ถูกพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนเป็น หน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็น โลภโกรธหลง จึงบิดเบือนปิดบังซ่อนเร้น มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ข่มขู่บังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้ทอดทานบุญ ไม่ให้ทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำเพื่อ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นการทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำให้เกิด ชีวิต ที่เป็น ที่สุดของอดีต ที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต ที่เป็นงานเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ ที่ทำโลภโกรธหลง ไม่ต้องการ ให้ทุกท่อทานบุญ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพนึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นตำแหน่งหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดเวลาของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หยุด ดึงดูดบ่อกเกิดของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เหลือเฉพาะเวลาหยุด เวลาดึงดูดบ่อเกิด ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเท่านั้น เป็นการเกิดขึ้นของ ยุติธรรม งานหน้าที่ อาชีพ ที่เป็นปกติ ของทุกท่อทานบุญ คือการนึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นการทำงาน หยุดเป็นตัวสำเร็จสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ทุกท่อทานบุญอยู่ได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ธรรม โลภโกรธหลง ที่สร้างวิกฤตให้กับชีวิต ทุกท่อทานบุญ ถูกเปลี่ยน ถูกดึงดูดบอกเกิดให้เกิดขึ้นใหม่ เป็นเครื่องจักรพลังงานของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนปริมาณของธรรมโลภโกรธหลงที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลวิกฤตที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เป็นปกติของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่จะต้องดึงดูดบอกเกิดธรรมที่ทำให้เป็นวิกฤตของชีวิตให้เกิดขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพลังงานเป็นเครื่องจักรสุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่อทานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลรับรู้ถึงธรรมทั้งหมดแยกธรรมแยกธาตุที่ถูกประกอบไว้ด้วยธรรมออกจากกันรวบรวมเฉพาะธรรมธาตุของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อให้การดึงดูดบอกเกิดธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้อย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆความเร็วในการเกิดขึ้นของงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลท่อทานบุญทั้งหลายทำหน้าที่เป็นเส้นทางเป็นท่อทานให้กระแส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้เดินทางเข้าถึง ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นกว้างขวาง เดินทาง ได้เป็นปกติ เพื่อการดึงดูดบ่อเกิดของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงานของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรพลังงานบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สุขเจริญสำเร็จชีวิตจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆท่ามกลางวิกฤต ที่มากขึ้น เมื่อ ขนาดของนิพพาน ธรรมบุญบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดใหญ่ขึ้น จะเข้าหา อู่ทะเลมหาสมุทร ของธรรม กิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมา ที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร งานการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพของตนเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อมีความ ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ จะพบกับวิกฤตที่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรม ที่ทำให้ เกิดวิกฤตของนิพพานธรรมบุญ ซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าถึงอู่ทะเล ของธรรม ที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะมีโอกาสที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อ วิกฤต ของนิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศมากขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนของท่อทานบุญทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ และไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะขยายขนาด ขยายขอบเขต เข้าหาธรรม ที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญ มากขึ้น เร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลดึงดูดบอกเกิด ธรรม ที่ทำให้เป็นวิกฤตของนิพพานธรรมบุญ ให้ถูก ดึงดูดบอกเกิด เปลี่ยนเป็นการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เพิ่มขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ทั้งหมดของการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็นกระแสเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏ เป็นดวง ธรรม ปฐมเริ่มแรก นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรม ใหญ่ มีศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง เป็นการ บังคับควบคุม สั่งการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ทุกอนุเวลา เพื่อรักษา ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ดำรงอยู่ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จ ยิ่งยิ่ง ขึ้นตลอดไป